เตรียมเปิดขายชุดตรวจโควิด ATK ราคาชุดละ 35 บาท โดยองค์การเภสัชกรรม ตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมนี้เป็นต้นไป เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้ชุดตรวจ ATK ที่มีคุณภาพในราคาย่อมเยา 35 บาท โดยวันที่ 14 มกราคมนี้ทางองค์การเภสัชจะเริ่มจำหน่ายกับร้านในเครือข่ายขององค์การเภสัชกรรม และในส่วนของการสั่งซื้อทางระบบออนไลน์ จะเริ่มในวันที่ 17 มกราคมนี้เป็นต้นไป ทางเว็บไซต์ขององค์การเภสัชกรรม หรือว่าเว็บไซต์ของหน่วยงานในเครือข่ายองค์การเภสัชกรรมที่มีการกำหนดไว้นะครับ ในราคาชุดละ 35 บาท 14 มกราคมเริ่มจำหน่ายที่ร้านขายยาในเครือข่ายองค์การเภสัชกรรม และ 17 มกราคมเริ่มสั่ง